ครูยันไม่ได้ตัดต่อภาพขนหัวลุกร่วมเฟรมทัศนศึกษาเจดีย์วัดภูเขาทอง ครูยืนยันไม่ได้ตัดต่อกรณีถ่ายภาพขนหัวลุกทั้งโรงเรียนเมื่อแขกไม่ได้รับเชิญร่วมเฟรมกับครูนักเรียนที่ทัศนศึกษาเจดีย์วัดภูเขาทอง จากกรณีมีผู้ใช้ ติ๊กต็อก รายหนึ่งโพสต์ภาพสุดหลอนหลังครูพานักเรียนไปทัศนศึกษาเศรษฐกิจพอเพียงบ้านของพ่อที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาและแวะชมเจดีย์วัดภูเขาทองพร้อมถ่ายรูปกลุ่มนักเรียนที่บันไดทางขึ้นเจดีย์เป็นที่ระลึกแต่เห็นมีภาพอะไรบางอย่างติดอยู่เหนือขึ้นไปลักษณะคล้ายหัวคนจนเป็นภาพที่ชวนขนหัวลุกโดยระบุว่าจะหลอนไปไหนวัดภูเขาทองจนทำให้มีผู้ชมเข้ามาดูเก้าล้านกว่าวิว ทีมข่าวลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงที่โรงเรียนเทศบาลบ้านม่วงอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีพบครูของโรงเรียนต่างวิพากษ์วิจารณ์ถึงรูปดังกล่าว สอบถามครูจนาต่อน้องซึ่งเป็นเจ้าของ ติ๊กต็อก เล่าว่าวันที่ สิบสอง กันยายนที่ผ่านมาได้พานักเรียนชั้นป สี่ ป หก ประมาณ สามร้อย คนไปทัศนศึกษาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาขากลับได้แวะชมเจดีย์วัดภูเขาทองพร้อมถ่ายรูปกลุ่มนักเรียนที่บันไดทางขึ้นเจดีย์ไว้เป็นที่ระลึกก่อนกลับซึ่งตอนถ่ายคนที่ถ่ายคือครูหยกยังไม่ทันสังเกตเห็นอะไรผิดปกติถ่ายเสร็จก็รีบขึ้นรถบัสเพื่อเดินทางกลับ จนมีการส่งรูปในกลุ่มผู้ปกครองและนักเรียน จึงได้สังเกตเห็นว่าในภาพถ่ายไม่ได้มีแฉพ้านักเรียน แต่มีเงาดำๆลักษณะคล้ายคนชัดเจนเห็นเฉพาะศีรษะ จากนั้นนักเรียนก็เริ่มถามในไลน์กลุ่มกันเองว่ามีรูปคนอื่นอยู่ด้วย ครูได้ซูมรูปดูก็พบบริเวณด้านบนขวามือของภาพมีลักษณะเหมือนศีรษะคนไว้ทรงผมโบราณและที่มุมปากลักษณะเหมือนมีสีแดง บางคนเห็นภาพก็มองว่าเหมือนเลือดแต่บางคนก็บอกว่าเหมือนคนโบราณเคี้ยวหมากแล้วเลอะที่มุมปากบางคนก็บอกว่าก่อนถ่ายรูปเจอแม่ชี สองถึงสาม คนด้วย ครูครจนาเจ้าของภาพยืนยันว่าไม่มีการตัดต่อรูปอย่างแน่นอนตนเองรู้สึกกลัวและรีบลบออกจากโทรศัพท์ทันทีตนเชื่อว่าเป็นเรื่องจริงเพราะที่วัดภูเขาทองมีความศักดิ์สิทธิ์มีประวัติเก่าแก่สร้างมาตั้งแต่กรุงศรีอยุธยาตนเองก็ไม่ได้ลบหลู่แต่อย่างใด